เปิดโลกนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ โรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต1
การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในยุคปัจจุบันถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักเรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนรู้ เกิดความสนใจที่จะศึกษาร่วมไปกับครูผู้สอน และเกิดการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงได้สร้างความตระหนักให้กับครูผู้สอนทุกท่าน ที่จะตอบโจทย์ปัญหาในการที่จะจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนเกิดความสนใจในประวัติศาสตร์ เห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีมายาวนาน และเกิดความรักความหวงแหนในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การนำสื่อนวัตกรรม The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ สถาบันพระมหากษัตริย์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ จะเป็นการสร้างความเข้าใจสร้างความรู้ให้นักเรียนได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย อันมีมาอย่างยาวนาน และทำให้นักเรียนเกิดความรัก ความหวงแหน และเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยในผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้
โรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนนวัตกรรมการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้สื่อการ์ตูนแอนิเมชัน The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทย กับสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากจะจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้ว โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ โดยครูประจำชั้นส่งสื่อการ์ตูนแอนิเมชันลงในไลน์กลุ่มห้องเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองเปิดให้นักเรียนได้รับชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่บ้านร่วมกับผู้ปกครอง เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่จากการ์ตูนแอนิเมชันในห้องเรียนและที่บ้านแล้ว โรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงได้จัดกิจกรรมนำนักเรียนศึกษานอกห้องเรียนเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงและประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรี ณ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ถ้ำกระแส อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเก่า เปิดโลกนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ โรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง